ในการแทรกรูปภาพลงใน Slide นะครับ ให้ทำขั้นตอนดังนี้ครับ ขณะอยู่ที่มุมมอง normal ของ Presentation ใดๆนะครับ ให้เลือก Slide ที่ต้องการแทรกรูปภาพลงไปนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือก Slide ที่ สาม นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกแท็บ Insert คลิกปุ่ม Picture นะครับ ภายใต้ Group Image นะครับ ที่หน้าต่าง Insert Picture นะครับ ให้เลือก Drive และ Folder ที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกไดรฟ์ C นะครับ ทางด้านขวานะครับ ผมขอดับเบิลคลิกที่ ขอเลื่อน scroll นิดนึงนะครับ พี พี ที Demo หนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับ ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ ซี เอช ศูนย์ สี่ Work with Text นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกไฟล์ที่ชื่อว่า new emp dot jpg นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม Insert นะครับ จะปรากฏรูปนะครับ บน Slide นะครับ จากนั้นนะครับ ปรับขนาดรูปตามต้องการนะครับ ในที่นี้ผมขอคลิกที่มุมบนซ้ายนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วย่อขนาดนิดนึงนะครับ จากนั้นคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งนะครับ มาวางในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ปรับอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับ